สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้อยู่กับ เครื่องสี่เกียร์ โนวานะครับ คลิปนี้ก็ เป็น อี พี สุดท้ายของเครื่องสี่เกียร์ครับ ก็คือวันนี้ผมจะมาประกอบ นะครับ แล้วก็จะไปลอง test ดูครับว่าสี่เกียร์แปลงห้าเกียร์เนี่ยมันจะวิ่งดีไหม แต่นี่คือสี่เกียร์แปลงห้าเกียร์ แต่ไม่ใช่คลัตช์มือนะ เป็นห้าเกียร์คลัตช์เท้านะครับ ก็เดี๋ยวผมกำลังจะประกอบเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะไป test นะครับ ทุกอย่างเดิมหมดนะครับ เดิมหมดทุกอย่างแต่ ไม่เดิมอย่างเดียวก็คือชุดเกียร์ครับ ชุดเกียร์เป็นชุดห้าเกียร์นะครับ ก็ไม่พูดทำทำเพลงครับ ก็เดี๋ยวไปดูคลิปตอนวิ่งทดสอบกันเลยนะครับ โอเคครับผมก็จบไปแล้วสำหรับ คลิป การทดสอบนะครับ ก็หลังจากที่ผมได้ ขับขี่ ทดสอบแล้วก็ปรากฏว่าเครื่องยนต์เนี่ยทำงานได้ปกติทุกอย่างนะครับ เกียร์เข้าครบทั้ง ห้า เกียร์นะครับ แล้วก็ พวกระบบคลัตช์อะไรพวกนี้เนี่ยก็ทำงานได้ปกติทุกอย่างนะครับ สามารถเลียคลัตช์เบิ้ลได้นะครับ เลียคลัตช์ออกตัวได้ ก็คือทำได้เหมือนเครื่องยนต์ สี่ เกียร์ปกติทั่วไปนะครับ เพียงแต่ว่าตอนนี้มันเป็น ห้า เกียร์แล้วนะครับ ห้า เกียร์คลัตช์เท้า ซึ่ง ผมเชื่อว่า แทบจะไม่มีใครทำนะครับ แทบจะไม่มีใครทำ คือเอาง่ายๆผมยังไม่เคยเห็นใครทำเลยดีกว่านะครับ หรืออาจจะมีแต่ด้วยความที่เขาหมกนะครับ เราก็เลยไม่เคยเห็น หรือเราก็เลยไม่เคยรู้เลยว่า <coughs> ห้าเกียร์คลัตช์เท้าเนี่ยมันสามารถทำได้นะนะครับ จริงๆมันมันก็น่ามันน่าก็น่าจะมีนั่นแหละนะครับ ช่างรุ่นก่อนๆก็อาจจะเคยทำแต่เพียงแต่เราอาจจะไม่เคยรู้เท่านั้นเอง เพราะว่าเขาอาจจะทำหมกขึ้นมานะครับ ทีนี้หลังจากที่ผมได้ผ่าเครื่องห้าเกียร์กับสี่เกียร์เพื่อเอามาเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ย ผมก็ได้รู้ว่าอ๋อจริงๆแล้วชุดเกียร์มันเนี่ย มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะ มันสามารถใส่สลับอะไรกันได้แบบไหนแบบไหนอย่างไรนะครับ ก็ประมาณนี้ เครื่องสี่เกียร์เนี่ย ที่ผมทำอยู่ในตอนนี้ในคลิปนี้เนี่ยก็สามารถที่จะใส่ชุดห้าเกียร์ได้ปกติเลยนะครับ แต่ ใช้ชุดคลัตช์เดิมนะครับ ชุดคลัตช์เดิมข้อเหวี่ยงเดิม นะครับ เพียงแต่เปลี่ยนชุดเกียร์นะครับ กลไกการเข้าเกียร์ เท่านั้นเองนะครับ ส่วนสี่เกียร์ แปลงเป็นห้าเกียร์คลัตช์มือเนี่ย อันนั้นเนี่ยก็จะต้องใช้ ข้อเหวี่ยงของห้าเกียร์ แล้วก็ชุดเกียร์ แล้วก็ชุดคลัตช์ของห้าเกียร์นะครับ แล้วก็ฝาข้อชุดคลัตช์ประมาณนี้ นะครับ คืออะไรเนี่ยมันสามารถยำใส่กันได้หมด ไม่ว่าจะเป็น สี่ ห้าเกียร์นะครับ แต่รถตระกูลโนวาเนี่ย คือต้องบอกว่าเป็น ตระกูลโนวาเป็นรถที่มีของเล่นจุกจิกเยอะแยะมาก เยอะแยะมากมายนะครับ ก็อย่าไปเผลอดันมั่วซั่วนะครับ บางคนรถ รถบางคนบางคันเขาก็หมกโดยที่เราไม่รู้นะครับ อย่าง อย่าง ใน อี พี นี้ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางสำหรับใครที่อยากจะหมกนะครับ โฉมภายนอกอาจจะดูเป็นเครื่องสี่เกียร์คลัตช์เท้า แต่หารู้ไหมว่ามันคือห้าเกียร์นะครับ อ่า หารู้ไหมว่ามันคือห้าเกียร์ อาจจะ ถ้าขี่ออกไปก็ไม่มีใครสามารถรู้ได้ว่ามันเป็นห้าเกียร์นะครับ เพราะว่ามันถูกยัดอยู่ข้างในนะฮะ ทีนี้ผมก็จะบอกว่า ไอ้ สเต็ปนี้เนี่ยก็ ถ้าใครจะทำเนี่ยก็สามารถทำได้ เลยนะครับ ก็ถ้าใคร จะปรึกษาก็ ข้อความมาได้ที่เพจของผมนะครับ ก็ให้คำปรึกษาได้กับห้าเกียร์ หรือจะย้อนไปดูคลิปที่ อ่า คลิปที่ผมทำเป็นเปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างเครื่องสี่เกียร์กับห้าเกียร์ คลิปนั้นก็มีการผ่าเครื่องให้ดูนะว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับ อ่า ถ้าใครอยากจะขอ อ่า ปรึกษาผมก็ข้อความมาได้ในเพจนะครับ นี้สรุปอีกรอบหนึ่งนะครับ อารมณ์การขับขี่นะครับ จากเครื่องเดิมสี่เกียร์คลัตช์เท้าเป็นห้าเกียร์คลัตช์เท้าแตกต่างจากเดิมไหม แตกต่างกันแน่นอน อารมณ์ก็คือเราเปลี่ยนจากขับรถสี่เกียร์มาเป็นห้าเกียร์คลัตช์มือนั่นแหละ เพียงแต่ว่า ไอ้เจ้าเครื่องเนี้ยมันเป็นคลัตช์เท้าเท่านั้นเอง ทีนี้ เปรียบเทียบระหว่างไอ้เจ้าเครื่องเนี้ยห้าเกียร์คลัตช์เท้ากับ ห้าเกียร์คลัตช์มือโรงงานเดิมๆเนี่ยมันแตกต่างกันไหม มันแตกต่างกันแน่นอนคือมันมันแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นคลัตช์มือคลัตช์เท้าแต่ทีนี้ ลงลึกรายละเอียดกันหน่อยว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับ ก็หนึ่งเลย ตั้งแต่สตาร์ทเครื่องออกตัวไปเนี่ย สิ่งที่รับรู้ได้เลยนะครับ ในการในการขับเนี่ย คือเกียร์หนึ่งตอนจังหวะออกเนี่ย เครื่องคลัตช์เท้าเนี่ย มันก็จะออกตัวแบบรถคลัตช์เท้านั่นแหละ มันก็จะมีอื้ออื้ออืดอืดอื้ออะไรแบบเนี้ย แต่ว่า แต่ว่ามันก็จะเป็นแค่จังหวะในการออกตัวเกียร์หนึ่งเท่านั้นนะครับ เพราะว่าไอ จังหวะแบบเนี้ยคือมันเป็นจังหวะของคลัตช์สามก้อนที่มันกำลังฟรีอยู่ในช่วงออกตัวนะครับ มันก็เลยทำให้ตรงเนี้ยมีความแตกต่าง จากห้าเกียร์คลัตช์มือแต่ มันก็เป็นลักษณะการทำงานปกติของคลัตช์สามก้อนที่มันมีจังหวะฟรีในการจับนะครับ ในการจับชาม จับอ่าจะจับ เจ ดี คลัตช์ในจังหวะออกตัว เป็นแค่เกียร์หนึ่งก็คือ แม้มันจะเป็นห้าเกียร์คลัตช์เท้าแล้ว แต่มันก็ยังมีอารมณ์เหมือนสี่เกียร์ คลัตช์เท้าก็คือช่วงจังหวะเกียร์หนึ่งที่ออกจากออกจากศูนย์ออกจากเส้นสตาร์ทเนี่ยแค่นั้นเอง แต่จังหวะการต่อเกียร์ ไปอ่าต่อเกียร์ในจังหวะสอง สาม สี่ ห้าเนี่ยก็คือเหมือนคลัตช์มือหมดเลยนะครับ จังหวะการต่อเกียร์ก็คือเหมือนอารมณ์รถห้าเกียร์คลัตช์มือนั่นแหละ ไม่ต่างจากห้าเกียร์คลัตช์มือนะครับ ในจังหวะเกียร์สอง สาม สี่ ห้า แต่จะเหมือนคลัตช์ อ่าจะเหมือนสี่เกียร์คลัตช์เท้า ในจังหวะแค่เกียร์หนึ่งจังหวะออกตัวจากจากศูนย์เนี่ยจากเส้นสตาร์ทเนี่ยก็คือมันจะมีจังหวะฟรีของคลัตช์สามก้อน ก็คือ เจ ดี คลัตช์ ที่มันถูกเนี่ยมันจะอื้อนิดนึงมันจะอื้ออื้ออืดอืดนิดนึงแค่ช่วงนั้นเองนะครับ ที่เหลือก็ไม่ไม่ต่างอะไรจากห้าเกียร์คลัตช์มือเลยนะครับ ส่วน top speed นะครับ เจ้าห้าเกียร์คลัตช์เท้าเนี่ยก็ มี top speed ที่ไม่ต่างจากห้าเกียร์คลัตช์มือนะครับ แล้วก็มี top speed ที่ไม่ต่างจาก สี่เกียร์ คลัตช์เท้า เพราะว่า เจ้าเจ้าเครื่องสี่เกียร์เดิมๆเนี่ยเฟืองเกียร์สี่เนี่ยมันจะมีอัตราทดที่เท่ากับเฟืองเกียร์ห้าของเครื่องห้าเกียร์นะครับ อัตราทดเท่ากัน top speed เท่ากัน แต่ว่าความแตกต่างมันจะอยู่ที่จังหวะการไต่รอบ แล้วก็ จังหวะอัตราเร่งนะครับมันอาจจะช้ากว่าห้าเกียร์ แต่ว่า ความเร็วปลายเนี่ยมันเท่ากันนะครับ ประมาณนี้ และทั้งหมดนี้ก็คือ สี่เกียร์คลัตช์เท้าแปลงห้าเกียร์คลัตช์เท้าครับ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งแนวทางสำหรับใครที่จะ แปลงจากสี่เป็นห้านะครับ สามารถทำแบบผมได้นะครับ ก็คือเป็นสี่เกียร์อ่าไม่ใช่สิ จากสี่เกียร์คลัตช์เท้าเป็นสี่อ่าห้าเกียร์คลัตช์เท้าแบบนี้ก็ได้นะครับ ถ้าใครอยากจะหมกแบบนี้ นี่เป็นอีกหนึ่งแนวทางในการ อ่า modify เครื่องยนต์โนวานะครับ หรือถ้าใครอยากจะทำเป็น แปลงเป็นสี่ อ่า สี่เกียร์เป็นห้าเกียร์คลัตช์มือก็
นี่ก่อน
ย้อนกลับไปดูอีกคลิปหนึ่งผมที่ผมทำไว้ก็คือผ่าสี่เกียร์ออกมา แล้วก็ผ่าห้าเกียร์ออกมาเพื่อเปรียบเทียบความแตกต่างว่ามันมันมีอะไรที่ไม่เหมือนกันบ้างอะไรอย่างนี้นะ ก็กลับไปดูได้ในคลิป ที่แล้วนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือ สี่เกียร์แปลงห้าเกียร์ คลัตช์เท้านะครับ ใครจะปรึกษาก็ ข้อความเพจมาหาผมได้นะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับ ใครอยากจะทำแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะหมกก็ ยินดีให้คำปรึกษานะครับ สนุก มันแน่นอนสำหรับสี่ อ่า สี่เกียร์แปลงห้าเกียร์คลัตช์เท้านะครับ คลิปนี้ก็มีเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วย คลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อก็อย่าลืมกดกระดิ่งรอรับชมแจ้งเตือน
ไปแล้วนะ
สวัสดีครับ